Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
Present.
There's one. Dragon Ball.
วัดหลวง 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 โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมีแต่แสงแบบนี้ แสบตามากเลยนะรู้ไหมแสบตา โอ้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 อุ๊ยฉันหลุดไปที่ไหนเนี่ย ฮะฉันหลุดไปที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหน ฮะฮะไม่ทำไมมีแต่ต้นไม้แบบนี้ฉันอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่ไหน ปีพุทธศักราช 1600 ขอมได้ยกทัพรุกรานเมืองพลนคร เจ้าเมืองขุนหลวงพล ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้ข้าศึกได้เผาทำลายบ้านเมืองและวัดวาอารามต่างๆ จากนั้นขอมก็ได้เปลี่ยนชื่อจากเมืองพลนครเป็นเมืองโกไสปีพุทธศักราช 1719 พม่าขยายอิทธิพลสู่ล้านนา และขับไล่ขอมออกจากเมืองโกไสพม่าจึงเรียกเมืองพลว่าเมืองแพรเจ้าเมืองแพรในสมัยนั้น คือพระยาพิราชัยวงศ์ก็ได้เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับพม่าและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน และแล้ว ก็ได้มีการเริ่มฟื้นฟูบูรณะบ้านเมืองแพรขึ้น เริ่มต้นจากการบูรณะวัดหลวง ปีพุทธศักราช 1879 เมืองแพรตกเป็นประเทศล่างของกรุงสุโขทัย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ขึ้นครองราชย์ได้มีการให้บูรณะพระธาตุชัยช้างค้ำสร้างเจดีย์ใหม่ ชื่อว่าวัดหลวงสมเด็จ ปีพุทธศักราช 2059 พระสร้อยสุริยะ เจ้าเมืองแพร่ และพระเมืองแก้ว กษัตริย์เชียงใหม่ ร่วมกับบูรณะวัดหลวง โดยสร้างปูชนียวัตถุ ได้แก่ พระพุทธมิ่งเมืองและพระเจ้าแสนทอง ปีพุทธศักราช 2445 พระครูบาเจ้าธรรมชัย บูรณะพระธาตุหลวงชัยช้างค้ำที่ชำรุด และมีการบูรณะต่อมาก็คือ พระวิหารหลวงเมืองพลนคร พระอุโบสถพระธาตุชัยช้างค้ำ ซุ้มประตูวัด หอพระธรรม และพระพุทธรูป
これで5度目の別れ話です。
พิพิธภัณฑ์เมืองแพร่ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น เป็นที่รวบรวมศิลปะโบราณเก่าแก่ของท้องถิ่นในสมัยก่อน ที่เป็นประโยชน์ในการศึกษาหาความรู้ทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ ที่มีมาแต่เนิ่นนาน สิ่งที่น่าสนใจคือ พระพุทธรูป จารึก 500 ปี จารึกผู้ครองนคร คัมภีร์ศาสนา วรรณคดีกฎหมาย เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ อาวุธ รวมทั้งกะโหลกศีรษะของมนุษย์ที่กลายเป็นหิน
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up, wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Until then, I will save this song for you. Now come back, now come back, now come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you. I can be your best friend. I can be your least friend. I can be your boyfriend, but I don't wanna be your ex-friend. Don't you know this guy who sang a song about the highest common factor? So it's kinda how this is. I'll tell you what it is about all your questions you have asked. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. If the size of the sky makes you frightened, then come back and then cry so that I might could argue. これで5度目の別れ話です。でも今回はどこか違うんです。いつもの忍法記憶喪失もなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけど、さよならって言ったのは君なのになんで泣いたの？ Oh, Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry? Should I die? Or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself? Don't lie.
คุ้มพะลอ สร้างเป็นอนุสรณ์สถานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่เสด็จทัศนศึกษา ณ จังหวัดแพร่ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2533
Wake me up, wake me up when you come back. Pick me up.
รูปภาพเจ้าแม่บัวถากับเจ้าเมืองแพร่ในสมัยก่อนที่ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา
Wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up.
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกัน เฮาก็ไปต้วยกัน ตึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไป
ประตูโขง สมัยก่อนเป็นทางเข้าออกวัด ลักษณะคล้ายเจดีย์ย่อมุมก่อด้วยอิฐโบราณ ใช้เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าเมืองแพร่
วิหารหลวงพลนคร มีลักษณะเด่นชัดคือ ช่อฟ้าเป็นรูปตัวหงส์ มีใบระกาแนบแบบล้านนา ปัจจุบันนี้หายไปแล้ว ตัววิหารก่อด้วยอิฐถือปูน หน้าบันสร้างด้วยไม้สัก แกะสลักลวดลายต่างๆ งดงามมาก มีแท่นประดิษฐานพระเจ้าแสนทอง ปางสมาธิ ศิลปะล้านนาผสมสุโขทัย ที่สร้างโดยเจ้าเมืองแพร่จันทรา ที่มีจารึกปักขามใต้ฐานพระพุทธรูป
I can be your least friend. I can be your boyfriend, but I don't wanna be your.
จัดทำโดย
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. If the size of the sky makes you frightened, then come back and then cry so that I might could argue. これで5度目の別れ話です。でも今回はどこか違うんです。
つもの忍法記憶喪失。もうなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけど、さよならって言ったのは君なのになんで泣いたの？ Oh, wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry, should I die, or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself, don't lie.